ครับท่านอย่างทุกวันนี้กระแสของฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ณ ขณะนี้เองถือว่ามีกระแสที่แรงพอสมควรในเรื่องของการพนันและสิ่งสำคัญนะครับก็มีสื่อสิ่งพิมพ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทีนี้ท่านมองว่าสื่อสิ่งพิมพ์โดยเฉพาะของสื่อกีฬาฮะมันมีผลเกี่ยวข้องกับทางทางพนันบอลไหมท่าน
มีแน่นอนอยู่แล้วนี่มันเป็นสารตั้งต้น
ครับ
นะไอ้หนังสือพิมพ์กีฬานะไอ้ไอ้ เอส เอ็ม เอส ที่ให้ส่งว่าทีมไหนจะชนะทำนายผลฟุตบอลส่งไปรษณีย์คุณทำไปทำไมไอ้พวกนี้เป็นสารตั้งต้นที่จะเริ่มต้นให้เกิดไอ้การกระบวนการการพนันต่อๆไป
ครับ ครับ อืม ครับ
เยอะแยะฮะเพราะว่าอะไรเพราะเยาวชนก็ดูส่งไปส่งมาเอ้ยเล่นเองดีกว่าวะและอัตราต่อรองที่บอกกับครึ่งควบลูกควบลูกอะไรต่างๆเหล่านี้มีเยอะแยะไปหมด
ฮะ ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วของพวกนี้เนี่ยคุณเผยแพร่ออกไปก็เหมือนคุณไปบอกว่าไม่ให้มีค้าประเวณีคุณก็ไปเต้นโอโกโก้โชว์อยู่นั่นน่ะของพวกนี้มันเย้ายวนพอมันเย้ายวนปุ๊บคนก็อยากจะเล่นเด็กมัน
อืม ครับ
หลงผิดง่ายจะตายคุณแนะนำแล้วเดียวมันก็เล่นแล้วใช่ไหมอย่างวันก่อนเนี่ยเสียกันทั้งบางใช่ไหมไปเล่นฝรั่งเศสโดนเก็บครึ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะเพราะไปเสมอไปไปไปต่อฝรั่งเศส
ครับ อืม ครับ ครับ ฮะ ครับ อ่า
เนี่ย
ฮะ
แล้วถามว่าไอ้อย่างนี้ไม่เสียหายเหรอ
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ผมพูดเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าไอ้ของหัวหมากอะนะในซอยไอ้ตั้งแต่มหาไทยตั้งแต่ฝั่งรามคำแหงไปยันลาดพร้าวเนี่ย
อืม ครับ
ขอโทษทีต้องแก้ข่าวมันพื้นที่วังทองหลางมันพื้นที่สถานีตำรวจวังทองหลางมีหน้าวังทองหลางทำเป็นเฉยๆ
อืม อ๋อฮะ ครับ ฮะ
ใช่ไหมสอนอหัวหมากเขาเดือดร้อนจริงๆหัวหมากแค่แค่เข้าไปในซอยแค่ห้าสิบเมตรถึงคลองแสนแสบนอกนั้นวังทองหลางเท่านั้น
ครับ ครับ อืมฮะ
เพราะฉะนั้นช่วยแก้ข่าวหน่อย
ครับ
พื้นที่วังทองหลาง
อืมครับจากการลงตรวจสอบพื้นที่และพื้นที่นะครับพบว่าพื้นที่ในเขตตัวเมือง
ครับ
มีบ่อนเยอะไหมครับท่านจากการสำรวจแล้ว
คุณต้องเข้าใจนะว่าระหว่างบ่อนกับบอลนี่มันต่างกัน
ครับ
คนบอกว่าโอ้จะไปจับบอลตำรวจตั้งหน่วยเฉพาะกิจนะไปจับบอลผมบอกว่าจับอะไร
ครับ
จับเงินสดได้สองหมื่นใช่ไหมแต่โพยบอลเป็นล้าน
ฮะ อืม
เดี๋ยวนี้มันจะต้องใช้ที่ไหนคุณไม่ได้ไปเล่นแบบบอลจริงไหมตัวคุณต้องเข้าไปต้องไปวางเงินเขาต้องมีการเล่นกันคนเข้าไปร้อยสองร้อย
ครับ ครับ
นี่โทรศัพท์อะเหรอเมื่อคืนน่ะรัสเซีย
อ่า ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
เสมอกับโปแลนด์อ่า
ฮะ
พอแทงคืนนี้ มันบอกได้เลยอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไป
ครับ
นั่งเล่นโทรบอกห้าหมื่นแสนหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วยังมีเล่นกบได้อีกเพราะมันเล่นทุกวันวันเมื่อวานเสียวันนี้เล่นได้เอาไปกบกับของเก่า
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นหลักฐานคุณจะไปเอาที่ไหนโพยบอลมาที่ไหน
ครับ
ยกเว้นว่าคุณประเภทเล่นแบบขาย่อยห้าร้อยพันหนึ่ง
อืม
อ่าไม่เคยเห็นหน้าไอ้เล่นเยอะๆเดี๋ยวนี้มันโทรศัพท์สั่งทั้งนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ละร้อยทั้งร้อยอ่ะมันใช้แล็ปท็อปบันทึกข้อมูลไว้อ่าคนนี้ไอ้
อืม
นายก
ครับ
แทงแสนหนึ่งอ่าเฮียสอแทงสามแสน
ฮะ ครับ
อย่างเงี้ย
ฮะอย่างกรณีมีชาวบ้านได้ร้องเรียนมาทางสำนักข่าวทีนิวส์นะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วก็บอกว่าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับกีฬาก็บอกว่าเป็นแค่ช่องทางในการที่จะให้แทงง่ายขึ้นแต่ไม่ได้สนับสนุนให้การมีพนันเพิ่มขึ้นอันนี้หมายความว่าไงครับ
ช่องทางให้แทงง่ายขึ้นมันพูดยังไงมัน
ครับ
คือผมบอกว่าการกีฬาเนี่ยคุณดูได้สองอย่าง
ครับ
ดูเป็นการกีฬาดูเป็นการพนัน
ครับ
ไอ้หนังสือกีฬาเนี่ยคุณก็ทำให้มันออกแนวกีฬาแต่ตอนนี้คุณไปออกแนวการพนันแล้ว
อืม ครับ
มันเป็นหนังสือรับแทงโพยบอลบอกอัตราต่อรอง หนังสือต่างๆเหล่านี้แหละครับที่ผมเรียกว่าสารตั้งต้นที่มันไปเริ่มตั้งต้นแล้วตอนนี้ภาพทางกีฬามันไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ภาพทางต่อรอง
ครับ ฮะ
ซื้อมาก็ดูอัตราต่อรองซื้อดูสิว่าตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไง
ครับ
และหนังสือพนันพวกนี้บอกโทษทีหนังสือกีฬาพวกนี้นะเป็นหนังสือที่สมควรที่จะได้รับการตักเตือนมากที่สุดเพราะฉะนั้นหนังสือพวกหนังสือกีฬาพวกนี้จะพูดเรื่องอัตราต่อรองคุณพูดไปทำไม
ครับ อืม
คุณพูดสิว่าตัวไหนเก่ง
ครับ
อ่าโรนัลโดสับขาเก่งคนนั้นหมวกเก่งคนนี้บาดเจ็บอ่ะคุณเขียนไปสิแต่พอคุณไปเขียนอัตราต่อรองขึ้นควบลูกควบลูกอ่ะอย่างเงี้ยเอาละคุณบอกโปยบอลแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ อืม ครับ
คุณไม่ใช่บอกโปยบอลคุณบอกวิธีการเล่นแล้ว
อืม
คุณบอกอัตราต่อรองแล้วอย่างนี้ถ้าคนไม่เล่นคนเล่นกีฬาเนี่ยมันจะไปแทงที่ไหนมันจะไปสนใจเหรือขึ้นควบลูก
ครับ อืมครับ
โอเคคุณมีอัตราต่อรองแต่หนังสือพิมพ์ก็ไม่ควรเอาลงอัตราต่อรอง
อืม
เพราะถ้าคุณลงอัตราต่อรองก็เท่ากับคุณชักชวนให้เขาเล่นเพราะคนเขาดูกีฬาเขาไม่ดูอัตราต่อรองอยู่แล้ว
ฮะ ครับ ฮะ ครับถ้าได้มองทางกลับกันของทางผู้ผลิตหนังสือพิมพ์บอกว่าถ้าผมไม่มีพวกนี้ผมอยู่ไม่ได้ท่าน
เอาทำไมอยู่ไม่ได้คุณอย่าโลภสินะหนังสือพิมพ์ต่างๆเหล่านี้ที่เป็นหนังสือพิมพ์โฆษณาพวกบอลพวกอะไรพวกนี้ผมอยากจะพูดเลยผมรู้ด้วยว่าใครแล้วผมรู้เบื้องหลังด้วย
ครับ ครับ
แต่ผมไม่อยากพูด
อืม ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าคุณมีจรรยาบรรณบ้างคุณก็ไปลงไม่ต้องลงอัตราต่อรองเท่านั้นแหละครับคุณพูดในภาพของกีฬาสิครับคุณเป็นหนังสือกีฬาไม่ใช่เหรอครับ
อืม
คุณพูดสิครับว่าใครเก่ง
ครับ
มีประวัติยังไง ชนะยังไงกี่เกมกี่ตาแต่คุณไปพูดเรื่องของเรื่องครึ่งควบลูกควบลูกเสมอค่าน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้มันเป็นบอล
ครับ ครับ ฮะท่านนะถ้าหากว่ามีประชาชนหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะมาร้องเรียนในกับท่านเนี่ยฮะท่านสามารถจะให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยสนับสนุนได้ไหมฮะท่าน
ครับ ได้ครับผมว่าหน่วยงานของรัฐจะเป็นจุดเริ่มต้นควรจะเรียกมาสอบถามก่อนว่าหนังสือพิมพ์ต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
มีวัตถุประสงค์อะไร
อืม
ถึงคุณไปลงแบบนี้
ครับ
ทีนี้มันต้องมีคนเริ่มต้นซะก่อนนะฮะไม่งั้นพวกนี้เลยเถิดนะผมเรียกว่าเลยเถิดเพราะอะไรเพราะเริ่มต้นอัตราต่อรองเสร็จแล้ววิเคราะห์อัตราต่อรองต่อนะเนี่ย
ครับ อืมฮะครับ
วิเคราะห์อัตราต่อรองด้วยแล้วก็มีพูดด้วยว่าใครเสียใครได้อะไรยังไง
ครับ
พวกนี้นี่มันไม่เหมาะสมผมคิดว่าคุณทำมากเกินไป
นะฮะ
เกินเลยเกินไปแล้วก็เป็นนักบุญจอมปลอมอีก
ครับ
ที่ในสังคมไทยมีเยอะสังคมไทยมันกระแดะ
ครับ
มันชอบฟังคนกระแดะกระแดะแบบนี้
ครับ
ครับ
ฮะเบื้องต้นนะครับผมจากการที่ได้พูดคุยกับทางกฎหมายเขาบอกว่ามันผิดแน่นอนเกี่ยวกับการมีราคาต่อรองนะฮะแต่ในการที่จะลงพื้นที่ในการจับกุมในการสืบเสาะเขาบอกว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับชุดศรีกากีคุมอยู่อันนี้ท่านจริงไหมท่าน
ผมจะบอกคุณให้นะไอ้โต๊ะบอลที่ตำรวจจับเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่มีสักโต๊ะหนึ่งที่ตำรวจมีหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโต๊ะบอลตำรวจมีหุ้น ของผมพูดแค่นี้
ครับอันนี้ยืนยันนะฮะ
นะ ยืนยันว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโต๊ะบอลตำรวจมีหุ้น
ครับ
นะคุณจะดูโต๊ะใหญ่ที่ภูเก็ตนะ ที่สะเดานะนี่พูดถึงทางภาคใต้คุณไปดูโต๊ะใหญ่ที่เชียงใหม่คุณไปดูโต๊ะใหญ่ที่อีสานขอนแก่น
ครับ อืม ครับ
อ่าแล้วก็อุดร
ครับ
นะส่วนกรุงเทพคุณไปดูที่ไอเนี่ยไอไอไอพื้นที่วังทองหลางเนี่ย
ครับ
นะพื้นที่เยาวราชนะพื้นที่ห้วยขวางดินแดง
ครับ
พวกที่โต๊ะใหญ่ทั้งนั้น
อืม
คือคุณต้องเข้าใจนะโต๊ะใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นหยี่ปัวซาปัวใช่ไหมไอ้พวกที่รับรับอยู่เนี่ยมันก็ไม่กล้ารับมันรับเสร็จแล้วมันส่งมันกินค่าน้ำ
ครับ อืม ครับ
มันกินค่าน้ำ
อ๋อ
คุณต้องเข้าใจนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้า อัตราต่อรองพวกนี้
ครับ
ถามว่าผิดมันผิดแน่นอนฮะ แต่ถามว่าทำไมเขายังทำอยู่ก็บอกแล้วไง อ่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่รู้จักที่จะจัด จัดการตั้งแต่ต้นปล่อยให้เขาขยายขยายไปอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็เติบใหญ่จนกระทั่งวันนี้ไปจับเขาได้แค่สองหมื่น
อืมครับ
ได้เงินสดสองหมื่นตำรวจตั้งหน่วยเฉพาะกิจไปเก็บเงินสดก็ได้สองหมื่น
ครับ
เก็บไปทำไมโพยบอลเป็นล้าน
อืม ครับ และทางตัวท่านเองวันนี้ได้มีการติดตามเกี่ยวกับบ่อนพนันเรื่อยๆไหมครับทุกวันนี้
คือผมจะทำให้นะ ผมจะทำแผนผัง
ครับ
นะผมจะทำให้ดูว่ามีบ่อนที่ไหนอย่างตอนเนี้ยบ่อนที่กิ่งเพชรเนี่ยอย่างใหญ่เลย
ครับ
นะก็เปิดท้าทายพูดไปมันก็ไม่ปิด
ครับ
ใช่ไหม ผมบอกให้เรื่องของบอลเนี่ยจับยาก
อืม
นะบอลจับง่ายกว่าเยอะเพราะบอลมีคนเข้าไปเล่นมีการวางเงินมีคนแต่บอลเนี่ยเป็นการแทงผ่านอินเทอร์เน็ตส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งก็ได้ใช่ไหมผมรับผมไปแทงห้าหมื่นอ่าเมื่อคืนเนี่ยผมแทงห้าหมื่นรัสเซียผมก็ส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เขาก็รู้ว่าเบอร์ใคร
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมี contact กันอยู่แล้ว
อ๋อ
และการจับกลุ่มเนี่ยยากโต๊ะบอลเนี่ยยากมากๆเลย
เหรอครับ
อ่า
แต่คือท่านก็ทราบว่ามีที่ไหนบ้างแน่นอน
อ๋อเรื่องเรื่องเรื่องทราบนี้ไม่ต้องห่วงฮะทราบแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้
อืม
ผมมันไม่มีอำนาจวาสนาถ้าสวรรค์มีตาเทวดาไม่ตกสำรวจส่งหน่วยมาให้ผมถ้าหน่วยเนี่ยจะจับไม่ทั่วประเทศเลย
ครับท่าน